สวัสดีค่ะ ประคองสมใจค่ะ เป็นผู้บริหารศูนย์ยูนิไลฟ์บ้านลาดบัวขาว จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ทำนา ตอนแรกก็มีปลูกผักเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แล้วก็ใช้สินค้านาข้าวเราอะมันเป็นดินกระด้างดินแข็ง แต่คราวนี้เรามาพลิกไอ้ใบเปอร์ชัวของยูนิไลฟ์เนี่ยอ่าน มันมียาเนาะ ที่ว่าเอ๊ะมันน่าจะสนใจ มันน่าจะมาปรับสภาพนาเราได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยลองดูลองสั่ง แล้วก็ลองเอามาใช้ผลผลิตก็ ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ การที่เราใส่ปุ๋ยลดลงไปได้มากเลยอ่ะ มันก็หว่านน้อยลงเหนื่อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้มาเรื่อย ไม่เคยคิดเลยที่จะมาเปิดร้านขายปุ๋ยขายยานี้ แต่เราชอบทำนา เมื่อก่อนที่เปิดใหม่ๆก็ปิดร้านขาย คือไม่ได้เปิดร้านเลย ขายตามโทรศัพท์อย่างเดียว มีใครจะเอาเราก็โทรหา เราก็วิ่งมาเอาให้เขา เราก็กลับไปทำนาทำไร่เราเหมือนเดิม จะอยู่อย่างนั้นมาหลายปีเลย จน เพิ่งมาเปิดเป็นตุเป็นตะอยู่ก็ 3-4 ปีนะที่อยู่หน้าร้านตลอด ร้านเนี่ยมันเป็นอิสระมากอะ่ะ เราไม่ต้องมานั่งเฝ้า เราไปนาเราก็ยังขายได้ ไปเจอลูกค้าที่กลางนาเผลอๆก็สั่งมาจากที่นาเราก็วิ่งเอาไปให้ได้ ร้านเราก็อยู่ที่บ้านเลย ติดบ้านเลย แล้วก็มีใบขออนุญาตครบหมดทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นวัตถุอันตราย ใบขอป.1 แล้วก็ มีสารวัตรมาตรวจตลอด สินค้า ของยูนิไลฟ์สารวัตรบอกโอเค ไม่ต้องตรวจอะไรเยอะมากมาย สบายใจ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่ก็จะทำนาข้าวค่ะ ส่วนเยอะพืชอื่นก็จะมีพวกพริกก็จะมาจากบนเขาค่ะ ที่ลงมาจากบนเขา มันขายดีหมดทุกตัวแล้วแต่ช่วงเลยอะค่ะ ช่วงยาคุมเราก็จะขายยาคุม ช่วงคุมค่าเราก็จะขายคุมค่า แต่มันจะขาดตัวไหนตัวหนึ่งไม่ได้ต้องมีครบหมดตลอด แต่การตุนสินค้าเราก็ไม่ได้ตุนเยอะเราก็จะซื้อมาขายไปตลอด สั่งปุ๋ยมาครั้งหนึ่งก็ประมาณ600กระสอบ พอลงอ่ะเราก็มันจะมีคนจองอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดส่งเลย บางคนก็มารับเอาเองเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ที่เราขายได้ ทุกวันนี้เราก็ยังขายปุ๋ยได้ ก็อยู่ตรงเราแนะนำเขาเลย แต่เขาใช้แล้วเขาก็ติดใจอยู่เพราะว่ามันหว่านน้อยแล้วผลผลิตเขาก็ มาดีกว่าที่ใช้ปุ๋ยท้องตลาดและอีกอย่างที่มันจะมีนาเปรียบเทียบอยู่เลยว่านาที่ใช้ปุ๋ยท้องตลาดล้วนๆเลยกับใช้ปุ๋ยของเราหยุดข้างเคียงกันเนี่ยของเราอ่ะมันจะเขียวนานกว่า แต่ท้องตลาดมันจะเขียวแป๊บเดียวแล้วจะเหลืองจะเห็นได้ชัดเลยแล้วปลายจะแดง ใช่เราทำนาเป็นตัวอย่างด้วย ช่วงนี้เขาก็เห็นของเราอ่ะมันจะเป็นนาที่เขียวเวอร์ <laughs> มันจะเขียวเหมือนว่าเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยมันใช้ปุ๋ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเยอะเราจะใส่แค่ประมาณสูงสุดก็ประมาณ15กิโลถ้าอย่างว่าตรงไหนแค่แกนหน่อยก็จะเพิ่มปริมาณไปอีกหน่อยนึงแค่นั้นเองช่วงราคาข้าวถูกเนี่ยลูกค้าที่ใช้อยู่ก็ยังปกติ คนที่เคยใช้เขาก็จะไม่ หนีไปซื้ออย่างอื่นเขาก็จะใช้ของเราปกติ ค่ะแต่เขาก็จะเน้นหน่อย ถึงจะให้ถูกยังไง เขาก็ยังซื้ออยู่อย่างเดิมอะค่ะเพราะว่าเขาเคยใช้แล้ว เราเน้นให้ได้ผลผลิตเยอะๆ เราจะทำให้ข้าวให้ดีๆ และถ้าอย่างว่าเราได้ตันหนึ่งสมมุติตัน 5,000 อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราได้ตัน30หรือตัน40อย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นไปอีก ให้มันได้ 6,000 7,000 ให้มันควบคุมต้นทุนให้ได้อะเราก็จะมีกำไรตรงนั้นสักตันละ 2,000 มันก็โอเคนะ ค่ะช่วงสถานการณ์อย่างเงี้ยข้าวราคาถูก ที่เราทำศูนย์ยูนิไลฟ์ช่วยได้เยอะเลย มีเงินให้เราทุกเดือน10,000 กว่าบาทเลยค่ะ เฉพาะค่าศูนย์บริการค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันทุกวันนี้ลูกสาวคนเล็กน้อยหน่า ได้เงินค่าศูนย์บริการนี้ค่ะนี่คือ รายจ่ายของเขาที่อยู่กรุงเทพได้เลยอะค่ะตอนนี้ ศูนย์ยูนิไลฟ์ค่ะช่วยได้ทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่ะถ้าใครสนใจ อยากจะเปิดศูนย์เป็นตัวแทนของยูนิไลฟ์อะค่ะก็มาปรึกษาได้เลยค่ะ อยู่ที่บ้านลาดบัวขาวตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะมาหาซื้อปุ๋ยซื้อยาค่ะของยูนิไลฟ์ค่ะ ที่นี่ได้เลยค่ะเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ 0913902318 ค่ะไม่ว่านาข้าวหรือพริกมัน ได้หมดทุกพืชค่ะทุเรียนค่ะได้เลยค่ะที่ศูนย์ยูนิไลฟ์บ้านลาดบัวขาวค่ะ